ยัมปิมะยัง ภันเต
เรียกเข้ามาเล็ก
ติสะระเนนะ สะหะ สะวัสสะ
โทรบอกสุวรรณกรวดน้ำสัก 3 คำ
ตัง อุปกัปปยาจา
เป็นครั้งที่หนึ่ง
มะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อาหะภันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรัมมจริยา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมา ทิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิการโภชนา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตาวาทิตาวิสุกทัสนา มาลากันทาวิเรปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นะจะคีตวาทิตวิสูกทัสนา มาลาคันธวิเลปนะธารณะมัณฑนะวิภูสนัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมังอัตถังคสมนาคตัง
อิมังอัฏฐังคสมนาคตัง
พุทธปัญญตังอุโปสถัง
พุทธปัญญตังอุโปสถัง
อิมันจะรติงอิมันจะทิวสัง
อิมันจะระติงอิมันจะทิวสัง
สัมมะเทวะอภิรักขิตุงสมาธิยามิ
สัมมาเทวะวิรักขิตุงสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิอุโปสถศีรวะเสนะสาธุกังกตวาอัปมาเทนะรักขิตพานิ
อานุ
สีเรนะสุขติงยันติสีเรนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
ธรรมาจโรธาธิปติสหปติ สัตอัญชลีอันทิวรังอยาตะสันติทัสสะสารันทปัทธาสะทะ เทเสติธัมมังอภิธัมโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ กิจโฉมนุสสะปฏิลาโภ กิจฉังมัจจานะชีวิตัง กิจฉังธัมมัสสัทธัมมัสสวนัง กิจโฉพุทธานะมุปาโทติ ณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนาพรรณนาความตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อประดับสติปัญญาบารมีเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศีแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามสมควรแก่เวลาสืบไป วันนี้เป็นวันธรรมสวนะ วันแห่งการฟังธรรมและรักษาศีลอุโบสถ เพื่อที่จะชำระจิตใจให้ใสสะอาดปราศจากกิเลสอันเป็นมลทินแห่งใจ ในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ คือปีพ.ศ. 2568 ก็จะจากเราไป และปีใหม่คือปี 2569 ก็จะย่างเข้ามา ชาวบ้านประชาชนส่วนมากก็กลับบ้านไปเยี่ยมเยือนภูมิลำเนาของตน เฉลิมฉลองกันอย่างสนุกสนานมีความสุขความรื่นเริง บางคนก็พาครอบครัวไปเที่ยวรับลมหนาวก่อนที่จะกลับมาทำงานเพื่อสร้างฐานะกันต่อไป วันเวลาคือวันเดือนปีก็เคลื่อนย้ายไปตามกาลเวลาของมันนั่นแหละ แต่ ในวัยของคนบางคนจะบอกว่า วันเวลาช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน ไม่ทันไรก็สิ้นปีไปอีกแล้ว ปีใหม่ก็กำลังจะมาอีกแล้ว แต่อีกคนกลุ่มหนึ่งก็จะมองว่า วันเวลามันช่างช้าเหลือเกิน อยากจะให้ผ่านไปเร็วๆ คนพวกนี้ส่วนมากก็จะเป็นคนกำลังจะเป็นหนุ่มเป็นสาว อยากเป็นผู้ใหญ่เร็วๆ คนที่บอกว่า วันเวลามันช่างผ่านไปเร็ว โดยมากก็จะเป็นวัยกลางคนขึ้นไปแล้ว คนเราแม้จะมองต่างกัน แต่กาลเวลาก็ผ่านไปตามปกติของมันนั่นเอง ท่านจึงเปรียบไว้ว่า เหมือนกับคนเราขึ้นสะพานโค้ง ตอนขึ้นก็อยู่ในวัยต้นจนถึงวัยกลางคน ตอนขึ้นสะพานก็จะใช้ความพยายามสักหน่อย พอถึงกลางสะพานก็จะรู้สึกเหนื่อย และรู้สึกว่ามันช้า แต่วัยกลางคนจนถึงปัจฉิมวัย ก็เหมือนตอนลงสะพาน ไม่ต้องใช้กำลังมากก็จะถึงเร็วกว่า เพราะผู้ใหญ่ จะไม่ค่อยเอาจิตไปจับจดอยู่กับกาลเวลามากนัก พอกลับมาคิดอีกที ทำไมเวลามันช่างผ่านไปเร็วนัก ยังไม่ได้ทำอะไรมากมายเลย วันๆก็หมดไปแล้ว ทั้งที่กาลเวลาก็ผ่านไปตามปกติของมันนั่นเอง กาลเวลาที่ล่วงเลยไป วัยต่างๆก็ผ่านไปโดยปกติของมันนั่นเอง ผู้ที่มองเห็นสิ่งนี้ว่าจะเป็นภัยเพราะจะต้องตายอีก จึงต้องรีบทำความดีสร้างบุญสร้างกุศล อันเปรียบเสมือนเสบียงเดินทางในสังสารวัฏของเรา ปีใหม่ปีเก่าเป็นสิ่งที่โลกสมมุติขึ้นมา เพื่อกำหนดหมายว่าวันเวลาได้ผ่านไปเท่าไหร่แล้ว ความจริงกระแสแห่งวันเวลาอันล่วงไปล่วงไป ไหลไปเหมือนกระแสแห่งน้ำไม่มีขีดกั้น กาลเวลาที่ล่วงไปก็ได้พัดพาเอาชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายให้สิ้นไปด้วย เหมือนดังพุทธภาษิตที่ตรัสสอนไว้ว่า กาลเวลาย่อมกลืนกินสรรพสัตว์ทั้งหลายพร้อมกับตัวของมันเองด้วย ฉะนั้นจึงไม่ควรประมาท เพราะถ้าประมาทแล้ว ถ้าละจากโลกนี้ไป การจะได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกนั้นมันยาก ดังพระคาถาที่อาตมาได้อัญเชิญนำมากล่าวไว้ณเบื้องต้นนั้นว่า กิจโฉมนุสสปฏิลาโภ กิจฉังมัจจานะชีวิตัง กิจฉังสัทธัมมัสสวนัง กิจโฉพุทธมุนะมุปาโท แปลเป็นไทยมีใจความว่า การกลับได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์หนึ่ง ชีวิตคือความเป็นอยู่ของสัตว์ทั้งหลายหนึ่ง การได้รับฟังพระสัทธรรมหนึ่ง การอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าหนึ่ง ทั้งสี่อย่างนี้เป็นของยาก ตามพุทธภาษิตข้อแรกที่ว่า การที่คนเราจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เป็นของยากนั้น ก็เพราะต้องเกิดมาด้วยการอาศัยกุศลกรรม โลกมนุษย์นั้นท่านจัดเป็นสุคติภูมิ คือภูมิที่ดี พ้นจากอบายภูมิสี่ คือ นรก เปรต อสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน สุคติภูมิคือโลกมนุษย์ สวรรค์ และพรหมโลก ในบรรดาสุคติภูมิทั้งหลาย มนุษย์เราเป็นภูมิที่ต่ำที่สุด อาหารก็หยาบไม่ละเอียดประณีต เหมือนกับชั้นสวรรค์และพรหมโลก เพราะนั้นเขาอยู่ด้วยอาหารที่เป็นทิพย์ ว่าอยากจะกินอะไรก็เนรมิตเอาได้ดั่งใจปรารถนา มีสัมผัสอันเป็นทิพย์ แต่การที่จะไปเกิดบนสวรรค์หรือพรหมโลกได้ ก็ต้องไปจากโลกมนุษย์นี่เอง มนุ ที่ทำบุญกุศลไว้มากๆก็จะไปเกิดเสวยผลแห่งบุญบนสวรรค์ ส่วนผู้ที่ทำมหคตกุศล อันได้แก่ผู้ที่ได้ฌานเมื่อสิ้นชีวิตแล้วก็ไปเกิดบนพรหมโลก ทั้งเทวดาและพรหม เมื่อหมดกำลังแห่งบุญแล้ว ก็มาเกิดในโลกมนุษย์อีกรวมความว่า ยังตกอยู่ในห้วงแห่งการเวียนว่ายตายเกิด เมื่อเราได้เกิดมาเป็นคนแล้วพระพุทธองค์ทรงสอนว่า ให้หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลไว้ให้มากๆเท่าที่สติปัญญาความรู้ความสามารถของบุคคลผู้นั้นจะทำได้ เพราะถ้าประมาทปล่อยให้วันเวลาผ่านไปโดยไร้ประโยชน์ กายสะเพทาปรังมรณาทุกขติปรายโน เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกไป ทุกขติภูมิเป็นอันหวังได้ ชีวิตของเขาก็จะตกอยู่ในภพภูมิที่ไม่มีความเจริญ หาความสุขไม่ได้ ไม่มีการทำมาค้าขายหรือประกอบอาชีพอะไรทั้งสิ้น อยู่ได้ด้วยผลแห่งกรรมชั่วอย่างเดียว เมื่อหมดกรรมชั่วแล้ว บุญที่เคยทำไว้บ้างก็จะส่งผลให้มาเกิดเป็นมนุษย์อีก แต่เป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์แบบมีอวัยวะพิกลพิการ หรือมีฐานะที่อัตขัดสนเป็นอย่างมาก อยู่เป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่ลำบากด้วยความเป็นอยู่นานาประการ สุดท้ายถ้าไม่ชนะใจตนเอง คือยกใจตนเองให้สูงขึ้นไม่ได้ เขาก็จะหันไปประกอบอาชีพที่ทุจริตสร้างกรรมชั่วอีกต่อไป พอละจากโลกนี้ไปแล้ว ก็จะตกอยู่ในอบายภูมิสี่อีก นี่แหละพระพุทธองค์จึงตรัสว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยาก ยากตรงที่ได้เกิดมาด้วยผลแห่งบุญที่ตนเองมีอยู่ พอเกิดมาแล้วถ้ามัวแต่ประมาทไม่สร้างบุญเพิ่มให้กับตนเอง บุญเก่าหมดไปบุญใหม่ไม่ได้เพิ่มขึ้น สุดท้ายก็ตกไปสู่ที่ต่ำอีก พระคาถาที่สองที่ว่า ความเป็นอยู่ของมนุษย์นั้นเป็นของยาก หมายความว่า ดำรงชีพอยู่ด้วยความยากลำบาก ทั้งพ่อค้าประชาชนหรือข้าราชการลูกจ้างทั่วไป มีความลำบากด้วยกันทั้งนั้น ยิ่งช่วงนี้ยิ่งมองเห็นได้ชัดเจน เช่นเกิดอุทกภัย ต่างได้รับความลำบากกันทั่วหน้า และสงครามตามชายแดน ชาวนาก็มีพืชผลเสียหาย ที่ลงทุนไปก็ล่มจม ขาดเงินมาจุนเจือครอบครัว พ่อค้านายทุนเจ้าของบริษัทต่างๆ ที่ถูกน้ำท่วมก็เสียหายหนัก พนักงานลูกจ้างก็กลัวถูกจะเลิกจ้าง จึงมีความวิตกกังวลไปต่างๆกัน พระคาถาที่สามที่ว่าการได้ฟังพระสัทธรรมเป็นของยากนั้น มีความหมายความสัมพันธ์กับพระคาถาที่สี่อยู่ คือการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าเป็นของยาก เมื่อพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น ก็ทรงแสดงพระสัทธรรม พระสัทธรรมจึงจะมีขึ้นได้ ธรรมส่วนมากที่คนแสดงกันก่อนพระพุทธเจ้าจะเสด็จอุบัติขึ้น มักจะเป็นธรรมปลอม เจือด้วยมลทินแฝงอยู่ด้วยผลประโยชน์ของผู้บัญญัติธรรมและแสดงธรรม ธรรมนั้นจึงไม่บริสุทธิ์ ต่อเมื่อพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น ได้ตรัสรู้แสดงพระธรรมเทศนาตามความเป็นจริง แล้วทรงแสดงพระธรรมเทศนานั้นแก่เวไนยนิกร คนผู้มีอุปนิสัยมีปัญญาบารมี ฟังแล้วลองปฏิบัติตาม ก็ได้รู้ได้เห็นสมจริงตามที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้ จึงแน่ใจว่า พระธรรมของพระองค์นั้นเป็นของบริสุทธิ์ เป็นสวากขาตธรรม คือเป็นธรรมที่ตรัสไว้ดีแล้ว แสดงไว้ถูกต้องแล้ว เมื่อพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่ ทรงแสดงพระสัทธรรมอยู่ คนที่มีโอกาสได้ฟังก็มีน้อย บางคนอยู่ไกลเกินไป เดินทางไปมาลำบาก บางคนอยู่ใกล้ๆ แต่ก็ไม่ได้สนใจ มัวแต่ประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเอง เช่นฆ่าวัวฆ่าหมูยิงนกตกปลาไปตามเรื่อง ไม่ได้สนใจที่จะเข้าวัดฟังธรรม ดังสุภาษิตอีสานข้อหนึ่งว่า บ้านใกล้ท่าบ่มีน้ำจะกิน บ้านไม่ได้ไกลจากท่าน้ำเลย แต่ปล่อยให้ขุมน้ำดื่มน้ำใช้แห้งขอด คนบ้านใกล้วัด แต่ไม่ได้ใส่ใจที่จะเข้ามาฟังธรรม อย่างนี้แม้ใกล้ก็เหมือนไกล ไกลจากสุคติภูมิ แต่ใกล้อบายภูมิเข้าไปทุกที เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว พระสาวกผู้ชำนาญเฉลียวฉลาดในการแสดงธรรมก็มีน้อย การได้ฟังธรรมก็เป็นของยากมากยิ่งขึ้น พระคาถาที่สี่ที่ว่าการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเป็นของยากนั้น อธิบายว่า พุทธภูมิมีบารมีเป็นสิ่งสูง ต้องใช้เวลานาน ต้องบำเพ็ญกันมากด้วยจิตใจที่เด็ดเดี่ยว ไม่ท้อถอย มุ่งสัมมาสัมโพธิญาณอย่างเดียว ต้องบำเพ็ญบารมีเป็นแสนแสนกับด้วยปณิธานอันแน่วแน่ ในโลกธาตุหนึ่ง จะมีพระพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น จะเห็นได้ว่าการอุบัติขึ้น ของพระพุทธเจ้านั้นยากเพียงใด เพียงแค่อรหัตภูมิก็บรรลุได้ยากแล้ว ไม่ต้องกล่าวถึงพุทธภูมิว่าจะยากขนาดไหน นี่คือความยากสี่อย่างที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้สอนใจชาวพุทธเราตลอดมา เพื่อไม่ให้คนเราเกิดความประมาทในชีวิต ให้ปูพื้นฐานอันดีให้เกิดขึ้นในจิตใจของตนเอง ในการที่จะสร้างความดีนักปราชญ์ในสมัยโบราณท่านกล่าวไว้ว่า การสร้างความดีเป็นกิจอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์ เป็นสิ่งที่จะต้องทำไปตลอดชีวิต คือตลอดระยะเวลาที่คนเรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏอยู่นี้ ความดีเป็นสิ่งที่เลิกทำไม่ได้ คนเราจะทำอะไรหรือไม่ก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องทำไม่ทำไม่ได้ สิ่งนั้นก็คือความดี แต่คนที่จะทำความดีได้นั้น อย่างยั่งยืนนั้น จะต้องเป็นคนที่มีพื้นฐานทางด้านจิตใจที่ดีงาม มีพื้นฐานอันมั่นคง เหมือนกับการสร้างตึกหรืออาคารหลังใหญ่ๆ อาคารจะถาวรมีความมั่นคงอยู่ได้ ก็ต้องลงรากตอกเสาเข็มอย่างหนาแน่นมั่นคงเช่นกัน แต่ในอุปสรรคในการทำความดีนั้นก็มีมากเช่นกัน จึงมีคนจำนวนไม่น้อยเช่นกัน เกิดความท้อถอยในการทำความดี โดยเห็นว่าการไม่ต้องทำอะไรแล้ว อยู่ไปวันๆ ก็สุขสบายใจดีกว่า จะทำให้เหนื่อยยากลำบากใจไปทำไม เพราะฉะนั้นเพื่อให้มีพื้นฐานทางด้านจิตใจที่ดี มีความมั่นคง จึงควรน้อมจิตใจให้รักอยู่ในความดีอยู่เสมอ เหมือนกับคนหนุ่มคนสาวรักสวยรักงาม รักความสะอาด การทำความดีก็เพื่อความดีนั่นเอง เมื่อเราทำความดีเพื่อความดี แต่เมื่อได้สั่งสมความดีให้บริบูรณ์แล้ว ความดีนั่นเองจะกลับมาคุ้มครองเราให้อยู่เย็นเป็นสุข เหมือนคนปลูกต้นไม้ไว้ด้วยความรักในต้นไม้ เมื่อมันเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว ย่อมให้ร่มเงาดอกผล มีความชุ่มเย็นเป็นสุข แก่ผู้เป็นเจ้าของผู้ปลูกนั่นเอง สมดังตามพุทธภาษิตที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ เป็นความสุขอันเกิดจากการประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่ใช่ได้มาด้วยการซื้อขาย ใครอยากได้ต้องทำเอา การทำความดีนั้นเป็นการ ทำทวนกระแสของกิเลส เพราะธรรมดาจิตใจของคนเราย่อมไหลไปสู่ที่ต่ำ แต่เราไม่ปล่อยให้จิตของเราพ ร่องรอยไปสู่ที่ต่ำตามกระแสของกิเลส นั่นแหละท่านจึงว่ามันเป็นเรื่องยาก ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ ตามพระพุทธพจน์ที่ว่ากรรมดีคนดีทำง่ายนั้น กว่าจะเห็นว่าเป็นเรื่องง่าย ต้องฝึกฝนอบรมจิตใจในการกระทำความดีอยู่นาน เหมือนกับนักกีฬาที่มีความชำนาญคล่องแคล่วในกีฬาที่ตนเล่น กว่าที่เราเห็นว่ามีความคล่องแคล่วว่องไว เหมือนกับทำได้ง่ายๆ นักกีฬาคนนั้นก็ต้องฝึกฝนอบรมตนอยู่นาน การทำความดีเพื่อให้ตนตั้งตนเป็นคนดีก็เช่นกัน ต้องฝึกฝนอบรมอยู่เป็นประจำ จึงจะตั้งตนอยู่ในความดีได้ จิตของเราเองอยู่กับเรา เราก็ต้องฝึกได้ แต่ แม้แต่น้ำเอง อันธรรมดาน้ำนั้นย่อมไหลไปสู่ที่ลุ่มโดยปกติ แต่คนไขน้ำผู้ฉลาดใช้เครื่องมือบางอย่างไขน้ำให้ไปไหลไปสู่ที่สูงก็ได้ สูบขึ้นไปบนภูเขาก็ได้ หรือให้มันไหลไปยังที่ใดที่หนึ่ง เพื่อประโยชน์บางอย่างตามความปรารถนาของตน ช่างศรย่อมดัดลูกศรให้ตรงตามกรรมวิธีของตน เพื่อประโยชน์ของตน ฝ่ายช่างไม้นำไม้มาจากป่าแล้วก็ถากและตกแต่งให้เกลี้ยงเกลาเพื่อประโยชน์แก่การทำทัพพสัมภาระต่างๆ มีการปลูกเรือนเป็นต้น น้ำลูกศรและไม้เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต ไม่มีวิญญาณ คนทั้งหลายยังสามารถทำให้มันเป็นไปตามความปรารถนาของตนได้ ไฉนเล่ามนุษย์เราซึ่งมีชีวิตจิตใจ จะไม่พึงฝึกจิตของตนเองให้เป็นไปตามความปรารถนาของตน บัณฑิตทั้งหลายเห็นดังนี้แล้วจึงฝึกตน การฝึกตนนั้นก็คือการคุ้มครองบังคับตนเองให้ดำเนินอยู่ในทางที่ดีที่ชอบอยู่เสมอ บางคนกล่าวว่า มนุษย์เราจะดีหรือเลวนั้น ก็แล้วแต่พันธุกรรมและสิ่งแวดล้อม การพูดอย่างนี้ก็มีส่วนถูกอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ทั้งหมด เพราะเป็นการปัดความรับผิดชอบออกไปจากตนโดยสิ้นเชิง เพราะถ้าเป็นดังนั้นจริง บุคคลทำสิ่งใดก็ไม่ถึงพึงจะรับโทษ เพราะสิ่งแวดล้อมบ้าง เพราะพันธุกรรมบังคับให้ทำบ้าง แต่ความเป็นจริงแล้ว เมื่อโทษทุกข์อันใดเกิดขึ้น เป็นผลอันตามมาแต่เหตุ ทุกโทษโทษทุกข์อันนั้นก็ตกแก่ผู้กระทำ หาตกแก่พันธุกรรมและสิ่งแวดล้อมไม่ ด้วยเหตุนี้มนุษย์ผู้เป็นบัณฑิต จึงควรมีความรู้สึกรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเง ไม่โยนเอาความผิดให้ตกไปแก่สิ่งอื่นเรื่อยไป ทั้งนี้เพื่อฝึกตน ให้เป็นคนมีความยุติธรรม ไม่ลำเอียงเข้าข้างตน ไม่ซบเซาเมื่อทุกข์ ไม่ลำพองเมื่อสุข มนุษย์เราทุกคนได้อวัยวะคือมือเท้าเป็นต้นมาด้วยกัน เกิดมาตัวเปล่าเหมือนกัน สิ่งอันเป็นอุปสรรค สิ่งอันเป็นอุปกรณ์สำคัญก็คือเวลา ก็ได้โอกาส ให้แก่เราเท่าๆกัน คนเราจะดีหรือเลว จะเป็นคนสำคัญหรือเป็นคนอย่างไร ก็แล้วแต่การฝึกฝนอบรมตนเอง พระพุทธองค์จึงตรัสสุภาษิตรับรองไว้ว่า ทันโตเศโธมนุเสสุ ในบรรดามนุษย์ด้วยกัน ผู้ที่ฝึกฝนอบรมตนดีแล้วเป็นผู้ประเสริฐที่สุด ตามที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ยากทั้งสิ้น แต่ก็ไม่เกินวิสัยที่คนเราผู้มีจิตใจจะฝึกฝนอบรมตนจะทำไม่ได้ พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ การฝึกตนก็คือการมีระเบียบวินัย ควบคุมตนเองนั่นเอง วินัยแปลว่านำไปวิเศษ นำไปต่าง นำไปวิเศษหมายความว่า ผู้ที่มีวินัยหรือสังคมที่มีวินัย จะวิเศษเหนือกว่าคนที่ไม่มีวินัย อย่างสิ่งของที่เป็นชนิดพิเศษ จะมีมูลค่าราคาที่สูงกว่าของ ที่เป็นธรรมดา <coughs> กว่าของอื่นที่เป็นธรรมดา ส่วนคำว่าวินัยนำไปต่าง ก็คือทำให้ผู้ที่มีวินัยมีความแตกต่างจากผู้ที่ไม่มีวินัย ทุกๆสังคมไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารข้าราชการพลเรือน รวมไปถึงนักบวชพระภิกษุสามเณร ต่างก็มีวินัยเป็นเครื่องกำกับ เป็นเครื่องควบคุมเสมอ สังคมที่มีระเบียบวินัยจะอยู่กันด้วยความผาสุก ไม่เบียดเบียนเอาความเดือดร้อนไปให้ผู้อื่น เพราะการเบียดเบียนและการข่มเหงรังแกกันนั้นเป็นความทุกข์ แสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ขอความสุขความเจริญความงอกงามในธรรม จงเกิดมีแก่ญาติโยมทั้งหลาย เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนลโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
นะวาจาด้วยเจตส วา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหตุอติยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะธัมเม กายเยนะวาจายะเจตสาวาสังฆยกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหตุอติยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะสังเฆ อัฏฐานิมยังภันเตภัตตามะพหุสัจจามยังพหุปรณียา
ยสถานิตุมเหกลังมัญญทา
สาธุภันเต
แผ่เมตตาพร้อมกัน สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวราโหนตุ
อเวราโหตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อัพยาปัชฌาโหนตุ
อัพยาปัชฌาโหตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อนีฆาโหนตุ
อนีฆาโหตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขีอัตตานังปริหารันตุ
สุขีอัตตานังปริหารันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
หลวงพ่อโต หลวงพ่อรวยทรัพย์ น้ำมนต์สมเด็จโต วิหารวัดสังเวชวิศยาราม